สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ <laughs> จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้น้องไอมากาญจนบุรีเลยนะคะ พารถ Ranger คันสวยๆ ด้านข้างเนี้ยมาส่งให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้คันที่เรามาส่งจะเป็นรุ่นของ NextGen Ranger ตอนเดียว 4x4 ค่ะ สีดำหล่อๆรอบคันเลยนะคะ คันนี้ชุดแต่งจัดเต็มมากๆนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ด้านหน้ากระจังทรง Raptor คุณลูกค้าเปลี่ยนใส่เป็นตัว FORD Ford สีดำแบบนี้นะคะ เข้ากับตัวสีรถเนาะเพราะว่ารถเนี่ยจะเป็นสีดำเราใส่สีดำเข้าไปอีกเน้นดุๆไปเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED 3 จุดค่ะ มาคู่กับตัวกระจังหน้านี้เลย ส่วนไฟหน้าในรุ่นนี้เราอัปเกรดติดตั้งให้เป็นไฟหน้าแบบ LED Daylight เลยนะคะ มาพร้อมกับสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้ค่ะ โปรเจคเตอร์ด้านในคันนี้เลือกติดตั้งเป็นตัว Red Eye หรือว่าสีแดงนะคะ มีติดตั้งเพิ่มเป็นตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ดุดันไปเลยหล่อๆไปเลยนะคะ ส่วนกันชนหน้าในรุ่นนี้ รุ่นของตอนเดียวกันชนเขาจะมาเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ทั้งชุดเลย แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยจะมีห่วงลากจูงมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ Ford นะคะ ส่วนไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ เดิมทีรุ่นนี้ยังไม่ติดตั้งมาให้นะคะ แต่ว่าคันนี้น้องไอก็อัปเกรดติดตั้งไปให้เนาะจะได้ครบชุดกันไปค่ะ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD รุ่นนี้มีจัดใส่มาให้แล้วนะ ส่วนด้านข้างตัวรถ ที่เห็นกันตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะ ตัวคิ้วล้อจะเป็นขนาด 6 นิ้วเลยค่ะ มาพร้อมกับหมุดสีเงินแบบนี้ ซึ่งตัวหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถเลยค่ะ รองรับกับตัวแม็กด้านล่างนะ แม็กที่เห็นตอนนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นิ้วเลยนะคะ เป็นแม็กของ Oasis นะ เป็นลายสายฟ้าแบบนี้ค่ะ จับคู่กับตัวยาง Monster AT3 ตัวซีรีส์ยางนะคะ จะเป็น 26560 เป็น R18 นะ แม็กหล่อๆเลย ด้านข้างตัวรถมีติดตั้งเป็นตัวสติกเกอร์สวยๆ แบบนี้ค่ะ ซึ่งสติกเกอร์เนี่ยคุณลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าจะติดเป็นลายไหนน้องไอมีลายให้เลือกเยอะมากๆเลย แล้วก็มีเบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำด้านนะคะ มีตัวหนังสือ Ranger แบบนี้ให้ เวลาคุณลูกค้าใช้งานเนี่ยจะได้ป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ รุ่นตอนเดียวก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างติดตั้งมาจากโรงงานให้แล้วนะคะ แล้วก็มีติดตั้งกันสาดให้เรียบร้อย ตัวฟิล์มที่เราแถมจะเป็นฟิล์มเกรดพรีเมียมเลยเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ด้านล่างเลยค่ะ ตัวบันไดข้างนะคะ งานชิ้นนี้จะเป็นงานของ Limited นะ เป็นบันไดข้างเหล็กเลยค่ะ ตัวงานชิ้นนี้ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตาข่ายแบบนี้นะคะ มาเป็นงานชิ้นเหล็กให้เลย ส่วนด้านท้ายตัวรถมีติดตั้งเป็นตัว roll bar ค่ะ roll bar ของ Outlander นะคะ เป็นทรงคลาสสิกค่ะ ตัว roll bar ตัวนี้ เป็น roll bar แขนยาวมีจุดยึดเกาะสัมภาระให้นะคะ ตัวรุ่นตอนเดียวนะคะ ก็จะมีเหล็กด้านข้างแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นของตอนเดียวเลยค่ะ ใช้สำหรับยึดเกาะสัมภาระเวลาคุณลูกค้าบรรทุกหนักๆ หรือบรรทุกสิ่งของเนาะ แล้วก็น้องไอมีติดตั้ง liner ให้ด้วยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ ตัวครอบไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือหรืออะคริลิก 4x4 เป็นรุ่นของ Ranger 4x4 นั่นเองค่ะ สติกเกอร์มีติดตรงฝาท้ายมาด้วยนะคะ สติกเกอร์จะเป็นสีเทาแบบนี้เลย แล้วก็ไฟเบรกของรุ่นตอนเดียวเนี่ยจะไม่มีติดตั้งมาให้นะคะ ตัวหนังสือ Ranger ตรงนี้เราก็ติดสติกเกอร์ให้เข้าเซตกันไปเลยนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยมันก็จะเด่นขึ้นมา โชว์ตัวฝาท้ายเนี่ยให้ฝาท้ายสวยขึ้นนะคะ แล้วก็มีติดตั้งเพิ่มเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กด้วยนะคะ ตอนเดียวเนี่ยจะไม่มีกันชนมาจากโรงงานนะคะ แต่ว่าคันนี้เราก็อัปเกรดติดตั้งไปด้วยเลย ส่วนฝาท้ายในรุ่นของตอนเดียวนะคะ เขาจะมีไม้บรรทัดตรงขอบตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ มีจุดยึดให้ 2 จุดค่ะตัวกระบะของรุ่นตอนเดียวนะคะ จะจุของได้เยอะมากๆเลยค่ะ สังเกตว่าพื้นที่จุของด้านหลังเนี่ยจะกว้างกว่าเดิมนะคะ จะบรรทุกได้มากกว่ารุ่นตอนเดียวตัวเก่าเลย ภายในตัวรถคันนี้นะคะ กุญแจรุ่นนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติค่ะ ปุ่มด้านล่างตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ที่น้องไออัปเกรดติดตั้งให้ค่ะ จอด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็นจอดิจิตอลเนาะขนาด 8 นิ้วเนาะ แล้วก็จอตรงกลางก็จะเป็น 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เดิมทีเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าน้องไอก็อัปเกรดติดตั้งให้เป็นตัวเบาะหนังเลย อันนี้จะเป็นของให้ลูกค้าเรานะ เป็น gift set สำหรับลูกค้าเราวันนี้ค่ะ ตอนเดียวนะคะ มีสีให้คุณลูกค้าเลือก 3 สีค่ะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ ทุกสีราคาเท่ากันหมดเลยค่ะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจในรุ่นของตอนเดียวอยู่นะคะกำลังลังเลลังเลเลยอยากได้โปรโมชั่นดีๆ โทรหาน้องไอเลยนะคะ 0981152665 นะคะ คลิปนี้น้องไอต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปส่งรถลูกค้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ